เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Zaff Kondee กับผม Zaff Kondee คนเดิมนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเซฟผู้นี้ด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกทุกคนไปเมื่อวานนะฮะว่าผมจะเอาตัวเตี๋ยวเซียนนะคือชื่อเขาอ่ะชื่อเตี๋ยวแซนฮะแต่ผมอ่านเป็นดีโอขออภัยนะฮะว่าผมจะเอาตัวเนี่ยไปลงสนามของทีนะฮะของแท้นะฮะสนามของแท้ที่ผมหมายถึงก็คือการเอาไปลงแรงนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ผมจะเล่นเป็น jungle นะฮะหรือเรียกง่ายๆว่าผมจะไปฟาร์มป่าให้นะฮะเล่นจาก flicker เป็น heal อันนี้ดีกว่าอ้าวไม่ทันฮะทุกคนไม่เป็นไรนี่ skin เราเป็น skin legend นะฮะโคตรเฟี้ยวเลยเริ่มมาก็เปิดท่าเลยนะฮะทุกคนอีโมจิผมก็มี2อันอะดูอันใหม่ก่อนโอ้อันนี้อันใหม่ combo หลักๆที่ผมใช้กับทุกตัวนะฮะก็จะมีประมาณนี้เลยโอเคงั้นเราไปเริ่มฟาร์มป่ากันเฮ้ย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 มันมามันหาเรื่องเลยอะอะไรวะไม่เอาแบบนี้เอ้ยนี่ไงมอน เฮ้ยบอสดีกว่าอะไรบอสกูก็เดือดน้ำเยอะอ่ะแช่แข็งไปแช่แข็งได้ด้วยแช่แข็งได้ด้วยเยี่ยมเลยแต่ว่ามีเพื่อนมาช่วยดีดีเออแช่แข็งไม่ได้จริงด้วยเฮ้ยได้แล้วตอนนี้มานาหมดครับเราจะกลับบ้านก่อนนะกัน อะไรเราจะไม่ใช่บอสนะบอสเอาไม่ใช่บอสใช่ไม่ใช่ ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย มันทำเพื่อนนั่นน่ะ เฮ้ย ulti ไม่โดน ไม่เป็นไร นี่ นี่ โดน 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 เฮ้ย มึงยืนนิ่งนะเนี่ย ยืนนิ่งนะเนี่ย ยืนนิ่งนะเนี่ย โอ้ ตรงนี้เข้าไม่ได้ฮะ ยืนนิ่งๆก็โดนผม stun ท่าสองไปดิครับ หามอนต่อ โอ้ยมอน เราเป็นสายฟาร์มป่าเนาะ เราก็ต้องมาฟาร์มแบบนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้เราเจอบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวมากๆนะฮะ เรารีบไปก่อนที่มันจะมาเกตูดเราดีกว่า อันนี้ตัวอะไรนี่มาตีฟรีกันเถอะ นี่ตีฟรีสปอร์ตไง มันฉลาดเดินอ้อมมาด้วย ทำไมว่าฉลาดยังไงโดน stun ดิ เออ งั้นเอาตีฟรีอ่ะแล้วก็จับ stun ได้ด้วย เออ นี่มันตีฟรีไป มานาไม่กูโอเค วาร์ปกลับบ้านไปเอามานาก่อนนะกัน วิ่งไปไวตัวนี้ stun ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอา skill ยัดมันไปเพื่อที่จะทำ damage ไปก่อนกัน ห้าแตก อะไรวะ Dark Slayer มาแล้ว เราไปตี Dark Slayer กัน ลองตีก่อนนะฮะ ulti จากนั้น stun stun ได้ไหม stun ไม่ได้ ไม่เป็นไร จัดการต้องหาเพื่อนว่ะ ไม่จัดการ Dark Slayer ไม่ได้ ไหนกูลองก่อน อาจจะได้นะ ไม่ลองไม่รู้อ่ะ ไอ้สัตว์ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ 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 ต้องหาเพื่อน stun ไปครับทุกคน stun โดน ulti ไอ้เหี้ย กูจะตาย เพื่อนมา เพื่อนมาเราทำไง เฮ้ย เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาเราจะตุยหรือไม่ตุย เราไม่ตุยไม่เป็นไร stun ไปไอ้ ตอนนี้เพื่อนกำลังจะตี Dark Slayer ไหม ตีว่ะเพื่อนตีว่ะ ตอนนี้เพื่อนกำลังตีเอา Dark Slayer ฮะ เราอาจจะต้องไปช่วย แต่ไม่รู้กูจะไปช่วยทัน โอเค ไม่ต้องช่วยละ Dark Slayer ไปเลนกลางวะ ไปคิว บอสอะไม่รู้ใช่บอสไหมบอสไม่รู้กูเปิดอ่ะ stun ได้อย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่บอสไปไหนครับไปไหนครับไม่ผม stun มาครับ เข้าพุ่มไปครับโดนตันไปครับ ออกพุ่มมาตันไปฮะเข้ามาไหนกูเลย เดี๋ยวเรายืนรอ Dark มาฝั่งนี้ดีกว่าจะได้ไปพร้อมๆกับ Dark ไม่เอาจ้ะ ตีมันปกติรอ Dark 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 ไม่มาอีมาเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นี่ Dark สีแล้วนี่ทำอะไรกันขอเสือกแง่ Dark กูตายแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ย เอ้ามันตีป้อมแล้วนี่หว่า แม่งเอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบุย